สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกนะครับผมก็คลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับงวดประจำวันที่ สิบสาม นะครับผมเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับวันนี้ <coughs> ก็เป็นวันสงกรานต์นะครับพี่ๆผมก็ขออวยพรเนาะให้พี่ๆสมาชิกนะครับท่านใดนะครับที่เป็น เอฟ ซี หรือว่าพี่น้องในกลุ่มหรือว่าพี่ๆเพื่อนๆนะครับที่ทำ YouTube ด้วยกันนะครับวันนี้วันสงกรานต์ผมก็ ขออวยพรนะครับให้ ทุกๆท่านนะครับขอให้มีความสุขในวันสงกรานต์เนาะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับก็คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาก็แล้วกันนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีวันไทยวันหนึ่งนะครับผมเนาะ ส่วนแนวทางของเรานะครับก็ขอให้มาก็แล้วกันนะครับแต่ว่าเมื่อวานนี้นะครับ ของเรามาแค่เลขวิ่งนะครับพี่ๆต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับ ในรอบปกติที่ผมเน้นให้นั้นหลุดนะครับไม่มานะครับส่วนตัวรอง วี ไอ พี เมื่อวานนี้ เลขวิ่ง มาเด้งๆเพราะว่าเขาออกตัวเดิมนะครับ ถ้าใครนะครับเอาสี่ มาประกบคู่ ในตัวที่ผมเน้นเจาะให้นะครับ เข้าไปที่ สี่สองสองสี่ นะครับเด้งๆเลย นี่ครับผม เนาะเพราะว่าหลักสองเนี่ย ผมก็ชอบอยู่นะครับพี่ๆวานเนี่ยเนาะอืมเสียดายนะครับ ให้ไปเป็นหลักร้อยนะครับเลขสองนะครับผม ก็ ก็ต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับส่วนแนวทางวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับพี่ๆวันนี้ขอให้มาเด้งๆก็แล้วกันนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับคำเตือนนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขค่อยตามนะครับพี่ๆเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับพี่ๆ อืม วันนี้นะครับ สูตรเม็ดเดียวของเรา ผมให้นะครับวิ่ง ไปที่เก้านะครับผม สายรูดนะครับให้ไปที่เลขเจ็ดนะครับ เน้นรอบปกติ ลอง วี ไอ พี นะครับ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้านะครับผม นี่เลยนะครับเน้นรอบปกตินะครับ ตัวเจาะนะครับผมให้ไปที่เจ็ดศูนย์นะครับ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดแปด เจ็ดเก้านะครับผมห้าคู่เนาะ ตัวเจาะ หลักร้อยผมให้ไปที่เลขศูนย์นะครับ ศูนย์เจ็ดสาม ศูนย์เจ็ดเก้านะครับพี่พี่ ก็ถ้าเกิดใครไม่ชอบเจ็ดเนาะอาจจะไม่ชอบเจ็ดอาจจะชอบเด่นเก้าก็เอาเก้ามาประกบคู่ ในตัวที่ผมเน้นเจาะได้นะครับเก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสาม เก้าแปด เก้าเก้าประมาณนี้นะครับพี่พี่ ก็ขอให้พี่ๆสมาชิกนะครับโชคดีนะครับสำหรับแนวทางวันนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ